สดีครับ
วันนี้ฉันเป็นคุณครูจิงกระเบลคุณครูจิงกระเบล
อ่ะใครเป็นนักเรียนครับ
ไอ้เจ้านี่ระบายอยู่
ไหนครับ อ๋อเจ้านี่นี่เอง <laughs> เจ้านี่ระบายอะไรครับ คุณครูสั่งให้ทำอะไรครับ
รถแข่งอะเนาะ
อ๋อระบายสีอ๋อคุณครูจะไปตรวจเหรอครับ
คุณครูจะไปตรวจคุณครูดูอยู่นะคุณครูใจร้ายแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ทำครั้งเดียวแล้วก็ออกไปเลย
โอ้คุณครูดุจังเลยอ่ะโอ้โห
เลือกระบายไม่เร็วเลย
อ่า
ระบายช้ากว่านี้อีก
อืม
ระบายให้เร็วกว่านี้ ฉันมีเพื่อนใหม่อะ
โอ้ โอ
ระบาย
้
ระบายเร็วๆเร็วๆระบายเร็ว
ทำไมครูดุจังเลย โอ้โหครูครูมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงโรงเรียนคิดมาก
โอ้มีนักเรียนกี่คนในห้องเนี่ย
หนึ่งคน
ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อน้อง น้องบุญ
ไหนน้องวุ้นน่ะ
นี่ นี่ชื่อน้อง
อ๋อ น้องอะไร
น้องหม่อง
น้องหม่องอ๋อนี่เหรอน้องหม่อง น้องหม่องอายุเท่าไหร่แล้ว
น้องหม่องอายุที่หนึ่งขวบ
อ๋อหนึ่งขวบแล้วอ๋อน้องหม่องยังกินนมอยู่หรือเปล่าน้องหม่องอ่ะ
กินนมอยู่
อ๋อ
ฉันเป็นครูคิดมาก
อ๋อโอเค
ฉันไปเต้นในนี้มา
อ่ะเอามาตรวจสอบซิคุณครู
ยังไม่เสร็จสักทีระบายช้าจังเลย
อ่า
มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่ามาดูซิโอ้
มาเรียก
เร็วเร็ว
ดูซิมาตรวจดูซิอ๋อนี่เหรอ
อืม
อะไรอะอะไรทำไมล้อรถก็ไม่ระบาย
อ่า
ผิด ผิดเล่า
ให้กี่ดาวให้กี่ดาว
ห้าดาว
ให้กี่ดาวนี่ครับ คุณครูให้ดาวก่อนครับโอ้นี่คือดาวเขาครับ ดาวเดียว
โอ้ยดาวอีหยัง
หนึ่งดาว
ให้ดาวเดียว
บอยบอยบอยเอาอีกเอาอีก
ไม่
โอ้นักเรียนเถียงเอาจะเอาดาวเพิ่มทำยังไง
เออ เอาดาวอีก
เอ้าล้อวงกลมนี้ก็ไม่ทำ
อันนี้ร้อนบ่นั่น
เมื่อไหร่
ต้องทำ
อ๋อให้ดาวเดียวเหรออ๋ออันนี้ทำถูกทำผิด
ผิด
อ๋อให้ดาวเดียว นี่ครับ ดาวดาวคุณครูครับ นี่ครับ
โอ้ครูเป่าโอ้
นี่ครับดาวครับ โอ้อ้าวตรวจตรวจครับถูกหรือผิดได้กี่คะแนนกี่ดาว
ผิด หนึ่งดาว
หนึ่งดาวอ้าวเหลืออีกอันหนึงครับ
ไม่ได้
เอาไอ้เบิ่งเบิ่งเอามันเห็นน้องเป่าแล้วไปนี่แล้วมองจิตตรวจให้มันน่ะ
อ่า
เอ้า
เลยเลย
เขาเป็นคุณครูดิ
เออเขาเป็น
เรา
เฮาใด
เราเราเป็นคุณครูจริงกระเบล เธอระบาย
นิ่ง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 
มือหัวนะ ดูหน้า
ครับ
เนี่ยไหนดูนะ
ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปคุยโทรศัพท์
อ่ะไปแล้วนักเรียนไปแล้ว
โอ้ยมีเจ็บอีกแล้ว
นักเรียนไปแล้ว
เฮ้ย
รอรอรอ
ดื้อจริงๆเลย
ใครดื้อ
มอง
อ๋อนักเรียนดื้อ
ให้บุญจิทั้งนั้นน่ะ
อ่า
ให้มองกินวุจิ
โอเคอ่าไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาตรวจสอบการบ้านนักเรียนใหม่นะ โอ้ ให้ดาวแล้วอ่านี่ครับ นี่ครับ โอ้ สวย เอาฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปา แล้วกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งแล้วก็กดทุกอย่างให้พี่อังเปาด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มิกกี้เป็น.